เฮลโหลสบายดีทุกคนพบกันอีกแล้วที่่องกจ่จ่าชาแนลนะทุกคนนะวันนี้ก็จ่าชาแนลมาเสียงขวงอีกแล้วจา้าซิกอินยุงแฮมฟ้าวันใหม่เนาะ <laughs> เปลี่ยนโรงแรมเนาะเออก่จ่าชาแนลมาซิกอินยุ่งแฮมฟ้าวันใหม่นะจ๊ะทุกคนอันนี้แม่นห้องน้ํานะทุกคนนะห้องน้ําสําหรับ <laughs> คนอยู่นะสําหรับก่จ่าชาแนลนะมีห้องอาบน้ําอยู่นะทุกคนนะห้องอาบน้ําเขาจะ เฮ็ดเป็นประตูเรือนอย่างนี้นะทุกคนนะเรือนไว้แล้วก็บัตรสีขาวก็ไขนะจ๊ะทุกคนนะโอเคโอเคพามาเบิ่งห้องน้ำจ้าทุกคนไปเอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งห้องทางในกันเลยจ้ะอันนี้อุปกรณ์กัจชาแชนแนล กกอุปกรณ์เบียกก็จะชแนลอยู่ในห้องกกวางๆนะทุกคนนะเออ,อยังไงมีโทอรัหัสมีเอ์มีเอียงตัวไปให้แล้วพวงแห่ตัวนี้แม่นติดกับทางเลยนะทุกคนติดกับทางดําเลยโอ้เพิ่นมีหมอนอันนี้อีกหมอนลวดลายเอามาเอยองนะทุกคนนะอยู่ในนี้ก็จะมี ติดๆดดดดดประมาณนี้ใข่เบิ้งทังข้างนี้ถ้าข้างนี้ติดกับอะไรอ้อเป็นกําแพงนะทุกคนข้างนี้เป็นกําแพงนะทุกคนนะนี่คือกันนะทุกคนนะกําแพงนะทุกคนนะ ตู้แต่งหน้านะอันนี้เท่าทัดนะแต่บออยากเปิดนะทุกคนนะอันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้นี่เองทุกคนนี่ไงคือกันนะทุกคนนะโอ้ตัวนี้ราวมันตกเลยนะทุกคน แจ็ชแนลไปก่อนนะทุกคนนะวันนี้นะ mm. <laughs> อย่าลืมนะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามให้สองไปจัดชาแนลนะทุกคนนะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย